Hello my friend วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดี เอ๊ะ เห็น เห็นเกมหายไปไหนหมด มันอยู่ในนี้ เป็นไรวะ อืมเล่นเกม Roblox เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่เกมเบสบอล อาจจะสลับเป็นเล่นเกมเบสบอลได้ บอ จะเล่นเกมนี้เลย เนี่ย โอ้โหความเร็วแบบสี่หมื่นสองอ่ะ ใครสู้ได้คอมเมนต์มาเลย บอกเลยว่าชื่ออะไรเดี๋ยวพิมพ์ไปหา ถ้าเยอะนะ เดี๋ยวเทตัวให้ ตัวเยอะๆเลย นี่สามหมื่นอันนี้ยังไม่ได้คลิกใช่ไหมเนี่ย สี่หมื่นตอนนั้นทำไมสี่หมื่นวะ เอ๊ะ เออเริ่ม two three สาม สี่ three สามเก้าสี่สามอะไรวะเนี่ย ดำปิดครับ ดำครับไม่ได้โม้ ดำ กด กด กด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 นี้กดกดนี้ว้า สี่หมื่นแล้วทุกคน โอ้สี่หมื่น
กินเก่งแท้
เอออะไรอะไร
เอาลาบหมู ไม่ปรุงอะไรเลยค่ะ
อยู่ที่ร้านค้าที่ค้านะครับ
สวย
แยกเครื่องไปไหมครับ
แยกเครื่องปรุงเหรอ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะปรุงมาใหม่
อ๋อได้ได้ได้
ตอนนี้ร้านค้ากำลังคุยกับลูกค้าอยู่
แต่ว่าพี่นก พี่นกคะ พี่นกเอา ใส่ผักโรยได้ใส่ข้าวคั่วได้ ใส่ใส่ใส่อะไรอะได้หมดเลยแต่ว่าห้ามปรุงเลย
skip เลย skip โอ้ หายจากสงครามมา <laughs> อามายิง ตึ้ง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  อะไรวะ เอาเอาย้อนกลับย้อนกลับ ชนชน ตู้ ตึ้ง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  ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  Just เว็บ เย็บ เรียกถนนสายลม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างของเสร็จก่อนแป๊บนึงนะมันจะได้มีเวลามันจะนั่งนั่งยาวเลย นะ
ติดติด
สั่งแล้วใช่ไหมคะ
สั่งแล้วค่ะ
ติด โอเค ว้า ไปดูแบทแมนบุกลังดาราโก ดูแบทแมนบุกลังดาราโก โอ้โอ้โอ้ เว็บ
เอาครับเข้ามานี่
ตัวบ้านแมนหุ่นแบงดาราโคเป็นลูมักไม้หุ่นแบงดาราโคเสียคนต้องบ้านแมน ว้าว เจ๋ง เออ เว็บ จุดเดิม เอ้ยเอ้ยค้างค้าง ว้า เยอะชิป โอ้น้อย ดูซีเองนะ เว็บ ปีบายสมบอย นี่มัน ออกเกมดีกว่าไปเล่นเกมเบสบอล ขอให้ยอดวิวเยอะๆแล้วกัน Somebody, somebody, somebody. เกม Squid Game ไม่ใช่เอ้ยใช่ไหมมึง โทรศัพท์เกือบตกแล้ว ตาย เด็กนม อร่อย นะสำหรับสำหรับน้ำตาย อืมเรื่องนี้สำคัญที่สุด อีเวน ตึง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  ไปชิวๆ ไปนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ เย็บ จะตกก็ไม่ตก ลอยลอยไป ลอยลอยไปแตกครับไอ้น้องๆแตก ถ้ามันกว้างเกินมันก็แตกนะทุกคน ตายแห่กระเจิง ดูเข้าไปใกล้ๆโอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย เห็นอะไรเลย แล้วตัวแมนหมุนมังดาโกไปเลย ดีพุ่ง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  เออเออตกเลย ตกเลยครับ ตกเลยครับ คนหน้าไหนดี เออเออหน้านี้ บินขึ้นฟ้าเออ รอกูด้วยเพื่อนรอกูด้วยกูตกไปแล้ว ตัวบ้านแมนบุญบ้างจะรักโค หลังชักโค ตึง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  ไปเลยไปเลยทุกคนไปเลย โปรยตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  บินเลย สุดตอนสุดท้ายหน่อยหน่อย Shut up shut up shut up เด้อเด้อ เดี๋ยวมันคือเป็นคนตกไปแล้วด้วย เย็บ อืม ตัวละครขยับมาเร็วกูต้องตาย เออสามเกมฟรีเออไม่ใช่ <laughs> เออพี่โปกแล้วพี่โปกไอ้น้อง เอ๊ะ ตูไม่เคยเล่นอันนี้ ตูไม่เคยเล่นเออเออเออเคยอยู่ เออเคย กูบอกคนนี้ไม่เคยเล่นวะ เออ จะบอกตัวเองว่าผิด ตึ้ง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  รถทาง บีเดจูนฟอ บีจะเป็นที่ไฟ มาลองใช้ skill นี้กันนะ ก็คือ ไม่ได้ผมรู้จักแล้วไปดูคลิปมา ตอนนั้นไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้จักไอ้ skill หัวกะโหลกนั่นแหละ skill สามพัน เออโอ้มองไม่เห็นเลย เรียมันนี้ บาบาบาเดียบูดีบาบูดีบาบาบูดีบา ตึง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  อืม อืม เว็บ Shut up อีปืน เฮ้ยมีสองแล้วเหรอ เว็บทุกคนเราจะมาสุ่มกัน ว้าว ได้อะไร เฮ้ยได้ดาบ เฮ้ยเกือบได้ปืนแล้วอะ หายากมากเลยนะครับ ออกยากมาก ไปสามร้อย อีหอยหลอด แล้วกูตกเลย มึงทำให้กูผิดหวัง เฮ้ย กระโดดข้ามนะทุกคน เฮ้ย ไอ้อิโลโกเวน ดาบอื่นดีกว่า ดาบม่วง มานี่ดาบม่วงฉันเอาอีหอยหลอดกดไม่ทัน อีเวน มึงเป็นตะไล มึงเป็นตะไลหอยหลอด ไป ขึ้นไม่ได้วะ เอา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  เอาโอเคต้องขึ้นแล้ว ขึ้นเร็วๆดีกว่า ไม่มีใครมองฉันนะ โอ้ไม่ใช่ เออนี่ ดึงดึงดึง จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็วขึ้น ต้องได้ผมต้องได้ทุกคน สู้ต่อไปผมต้องได้ ติดมนต์ดำ เออแตก โอ้เกมมันค้างอะทุกคน Yes sir yes sir yes sir ดาบเป็นยังไง มันไม่เท่เลยอะทุกคน อยากได้ปืนเนี้ยมากกว่า No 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 I can't. Baby the beautiful ดูสิมันจะเป็นเสียงยังไงดาบ มันมีเสียงเลยนะทุกคน แตก โอ้ค้างมาก ดูดิเฟอร์ กูแตกเลยนี่นี่ไอ้ตา บนรถทับพ่อ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  เออส่งหนึ่ง yes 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 ส่งฟรี ได้ขอได้ดับกาก เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ของแรเปล่า ซูน สู้เลยจะสู้นค่ะสู้เลยอะ ซูนหายไปกับตา
เสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ค่ะ
จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้ออาย